คุณผู้ชมสวัสดีทุกท่าน
แฟนผมงง
พาคุณผู้ชมนะครับ ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะ เพจขุมทรัพย์พญานาคและก็เพจอีสานนิวนะครับ
ใช่ เอาดินมาก่อน
วันนี้นะครับช่างจรวดนะครับ มีวิชาทำเลขลอยลมนะครับ จะดูเลขลอยลมเป็นครั้งแรก คอยดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ วิชาเลขลอยลมเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ทำเลขลอยลมนะครับ อยู่หน้าปู่องค์ดำครับ ปล่อยเลขลอยลมเป็นงวดแรกนะครับ ไม่รู้ว่าวิธีทำยังไงนะครับ เราต้องมาดูวิธีทำเลขลอยลมกับช่างจรวด
เป็นครั้งแรก
เลขลอยลมเตรียมอะไรบ้างครับ อ่ะ
ครับ สัมภาษณ์ก่อนทำพิธีก็ได้เนาะ
ช่างจรวดเอามาเลยครับ ขออนุญาตถามดูว่าเลขลอยลมที่ไปที่มา
ที่มาเป็นยังไงเนาะ
ครับ อ่ะ เรามาถามคลิปนี้ คลิปนี้ขอเลขลอยลมมาที่ไปที่มา อ่ะ งวดที่แล้วว่าจะทำ ทำไม่ได้ ลมมาแรงมาก
ครับ
อ่ะ สวัสดีครับ ช่างจรวด สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน ผู้ที่มารับชมวันนี้ครับ
ครับ ที่ไปที่มาเรียกว่าเลขลอยลม คือ
เลข <coughs> ลอยลมก็คือสมัยที่บวชเป็นพระ
ครับ
จะมีเลขอยู่สองเลขที่ร่ำเรียนวิชามาเนาะจากครูบาอาจารย์ ก็ที่เรียนไปก็คือ เผื่อยามเราขัดสนนี่แหละ ก็เลยเรียนมา แต่ว่าถ้าเลขใบคูณเนี่ย ก็เข้า แต่มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะ แต่งวดที่แล้วก็คือว่าเฉียดฉิว งวดก่อนนู้นที่ 25 นะ
โอ้ ที่ทำเลข
ทำเลข แต่ว่าเพิ่งทำครั้งแรก มันหยุดไปนานแล้ว เลขอาจจะมีเคลื่อน 25 แต่ออก 26 FC ก็อยากให้ทำอีก แต่ว่ารอบนี้ก็คือเป็นเลขลอยลมครับ
เลขที่ไปที่มาเลขลอยลมมันเป็นทำยังไงบ้างครับ
เลขลอยลมก็คือจากตอนนั้นที่บวชแล้วไปอยู่ มันเป็นสวนป่า
จ้ะ
ก็นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ แล้วก็มีเหมือนมี เป็นเหมือนฤาษีแหละ ก็ท่านก็มาปฏิบัติด้วย ท่านก็ได้สอนวิธีทำเลขลอยลม ว่า
เอาลมมาแล้ว
ลมมาแล้ว ครับ คือคนเรานั้นอยู่ในธาตุสี่ จะว่าอย่างนี้
ครับ
ธาตุสี่ก็คือดินน้ำลมไฟ ในธาตุสี่นี้ธาตุลมนั้นมีพลังเยอะที่สุด ลมนั้นไปได้ทุกที่ คือคำว่าลม ลมนั้นสามารถไปได้ทุกที่ ไปบนท้องฟ้าก็ได้ ไปในตึก น้ำไปได้ไม่ทุกที่ ดินไปได้ไม่ทุกที่ แต่ลมไฟ แต่ธาตุลม ลมก็มีส่วนสำคัญ เหมือนชีวิตเราถ้าขาดลมหายใจไปก็อยู่ไม่ได้
ครับ
และลมมันมีพลังเยอะมาก แม้แต่รถก็ยังต้องใช้ลม ทุกส่วนในร่างกายเรามีลมหมด แล้วเลขลอยลมนี้ก็เหมือนมันถึงว่า <coughs> เราจะทำพิธีก่อน คือบอกครูบาอาจารย์ วิชานี้เป็นวิชาที่มีครูบาอาจารย์ครับ ทำแล้วถ้าเราทำไม่ถูกต้องของจะเข้าตัวครับ แต่เลขลอยลมเหมือนเราจุดธูป คืออาจจะเป็นภาษาเขมรนิดนึงครับ เหมือนว่าให้ลมนั้นช่วย เลขลอยลมไปที่กองสลาก คือเราหลับตาแล้วนั่งสมาธิ ก็เหมือนว่าไปจุดธูปก่อนอันดับแรก คือจะมีน้ำมีดิน แล้วไฟ
โอ้น้ำดินไฟ
นี่ น้ำดิน
น้ำดินเออใช่
น้ำดิน และมีลมและไฟนี่ไฟ
ไฟเออไฟ
คือธูป5ดอก
ครับ
ครับจุด
เทียน
เทียน5 เล่มอันนี้ธูปด้วย
น้ำดินไฟ
ก็คือจะเป็น อันนี้ดินน้ำ และลม แล้วไฟ นี่2อย่างไอ้3อย่างแล้วก็4รวมทั้งหมดเป็น4ครับอันนี้ก็เป็นเลขลอยลมที่
ดินน้ำลมไฟ
สมัยก่อนเคยทำมาเมื่อสมัยศึกมาเป็นฆราวาสใหม่ๆก็เข้าประมาณ3งวดติด แล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลย แล้วก็เปลี่ยนมาทำเป็นเลขใบคูณก็เข้าอีก6งวดติดแล้วก็หยุดทำมานานมาก แต่วันนั้นก็งวดที่ผ่านมาที่ FC ที่ปล่อยไป25และออก26ก็ถือว่าใกล้เคียงและเฉียดฉิวเนาะ
ครับ
ก็เลย FC ให้ทำแต่วันนั้นที่จะปล่อยโค้งสุดท้ายอะ ลมมาแรงมากเนาะ
ครับ
ลมทั้งช่องกัปตันและทุกช่องที่มาแต่ทำ ปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีลมแต่ลมมาแรงมาก แล้ว FC ก็รอเลขผมก็เลยได้ปล่อยเลข ความฝันไปแทนก็เป็น
909
509ลงในไลน์กลุ่ม คนก็ถูกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าแต่งวดที่แล้วไม่ได้ลงตามช่อง YouTube ลงแต่ไลน์กลุ่ม
ลมมาก่อน
กลมมาก่อน
ลมแรงมากทุกคน
ลมแรงมากวันนั้นก็เลยไม่ได้จริงตั้งใจจะปล่อยเลขลอยลมแหละเพราะว่าเลขลอยลมนี้มี คือปล่อยได้2ครั้งต่องวด ขอครั้งแรกจะได้3ตัวกับ2ตัว ครับ พอเราจุดธูปขอครูบาอาจารย์ปุ๊บ คือทุกอย่างพร้อมคือไฟติด มีน้ำมีอะไรพร้อมลมก็จะมาค่อยๆมา เราหลับตานั่งสมาธิ เลขจะลอยมาแล้วเราก็ต้องจับเลขมาไว้ จับมา5ครั้งครับ พอเราเขียนเลขได้ เราก็ต้องเอาดิน ผมฝากดินด้วยแล้วเอาน้ำไปกรวดแล้วเราฝากเลขลมเราเนี่ยไปที่กองสลาก
โอ้ครับทุกคน
ครับ ลมไปที่กองสลาก ว่าเลขจะอยู่ตำแหน่งไหนต้องดูชีวิตเราก็เหมือนกันมันต้องมีทิศทางลมเนาะ การอยู่รอดต้องดูทิศทางลมในบางครั้งผมก็ได้ก็ผมก็ลองทำดูว่าจะเป็นยังไง ว่าเลขลอยลมนั้นเป็นยังไง แต่ทำมันก็ถูก3งวดติด ครับก็ถือว่าแต่ว่าขอครั้งแรกถ้าเพื่อความย้ำผมจะขอครั้งที่2ว่าจะมีเลขเคลื่อนไหม ครับเป็นเหมือนเป็นเลขเพิ่มเติมแต่ว่า เลขผมถ้าใครเคยดูเลขจะ น้อยเนาะ3ตัว1ชุด2ตัว1ชุด ถ้าโค้งสุดท้ายก็อาจจะ กันเป็นตัวเลข ครับก็ถือว่า ก็คือว่าเข้านะแต่นี่ก็จะลองทำดูเพราะว่าผมก็อยากลองเป็นวิชาที่ไม่ได้ลองนานแล้ว
ครับ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดแรก
งวดแรก
16 ตุลาคม 2567 นะครับทุกคนหยุดมานาน
หยุดมานานมากเคยเข้าเลขนี้เคยเข้า3งวด
การแต่งตัวต้องชุดขาวหมด
ชุดขาวหมดครับแล้วก็ต้องมีประคำคือครูบาอาจารย์ท่าน
ประคำ ท่านบอก
ต้องก่อนจะทำต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดให้จิตใจให้สะอาด
อ๋อให้ไปวิ่งไปอาบน้ำเมื่อกี้นี้
วิ่งไปอาบน้ำ
ครับอ๋อ
ครับ เพื่อทำให้ FC งวดที่แล้ว FC รอเยอะ โทรมาประมาณ200สาย
ลมมาแล้วครับ
ลมมาแล้ว
ต้องรีบทำเดี๋ยวลมเดี๋ยวลมก่อนเดี๋ยวจะถ่าย
ครับ
ขออนุญาตถ่ายทำให้ FC ได้ชมแบบ
เริ่มได้เลยครับ
ครับโอเค
เดี๋ยวผมจุดก่อนครับ
เราไปดูกันนะครับทุกคน
เดี๋ยวจุดที่ไปของเลข
เบื้องต้นที่ไปที่มานะทุกคน
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ทุกคนครับเป็นแค่แนวทางเด้อนะครับ
ใครไม่ชอบอย่าซื้อตามนะครับต้องชอบเท่านั้นถึงจะซื้อตามนะ
ต้องชอบถึงจะ กดสาธุเอานะครับ
เดี๋ยวหนึ่งเด้อ
ดินน้ำลมไฟนะครับเลขลอยลมนะครับครั้งแรก
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นเลยครับ
ไม่เคยเห็นครับ คือในบรรดาธาตุสี่ลมนั้นแรงที่สุด
น่าจะมีที่นี่ที่เดียว
และมี ที่เดียว
หนึ่งเดียวในโลกหรือเปล่าครับ
ครับใช่ครับ
เลขลอยลมไม่เคยมีนะครับ
ครับ ครับใช่ครับ
ครับ
ยังไงโค้งสุดท้ายเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาตามอีกรอบหนึ่ง
ลม
ว่า สามารถทำได้สองครั้ง ซึ่งโค้งสุดท้ายเราจะมาเช็คดูว่าเลขยังคงเป็นตัวเดิมหรือเปล่า
ครับ จุด ลมเริ่มมานะครับไม่แน่ใจว่าจะจุดธูปอยู่หรือเปล่าครับเพราะว่าลม เลขลอยลมลมมากับสายลมนะครับทุกคน
ใจเย็นเด้อแป๊บหนึ่ง เทียนต้องติดถึง5 เล่ม
ไม่ติดไม่ได้ทั้งห้าเล่ม
ไม่ติดไม่ได้ครับพิธีไม่สำเร็จ
ต้องติดทั้งห้าเล่มทุกคน
ครับ ให้ติดแค่หนึ่งอึดใจก็เลขก็ได้
เป็นวิธีที่หาดูยาก
ครับ พิธีทุกครั้งต้องมีทั้งน้ำทั้งดิน
มีดินด้วยนะครับ
ครับ ลื่นน้ำลงไฟ
ดินน้ำลมไฟนะครับ
ใช้เวลาทำนานไหมครับ
ไม่เกิน7 นาที9 นาทีประมาณนี้
ไม่เยอะไม่นานนะครับ
กดไลค์กดแชร์ก็รอ
ก่อนอื่นเข้ามาแล้วฝากแชร์ให้ก่อนนะครับ
ฝากแชร์ไว้เยอะๆนะทุกคน
ใครแชร์คลิปนี้ขอให้มีโชคมีลาภ
FC รัชนีก็ กดไลค์กดแชร์ให้ที่มีชาวบ้านด้วย โอ้วันนี้จะได้ออก
ฝากกดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยทุกคน นะครับ
เป็นพิธีขอหวยลอยลม
เลขลอยลมครับ
เลขลอยลม
เลข คอหวยลอยลมนะครับเลขลอยลม
เป็นครั้งแรกเนาะที่
ครั้งแรกที่ได้เห็น
ใช่ครับเพราะว่า 3 งวดที่เคยเข้ามานั้นเราไม่ได้ออกสื่อ
ครับ ไม่ได้ออกสื่อครับ
คืออาจารย์ทำตอนที่ยังเพิ่งสึกมาใหม่ๆ
โอ้ ถือว่าเป็นบุญเนาะพี่น้อง
ครับ
ครับ
ไม่ได้ดูง่ายๆนะครับทุกคน
เดี๋
คลิปพี่น้องเบิ่งเนาะ
ยวชื่น
ไม่ได้ดูง่ายๆครับเลขลอยลม
เดี๋ยวไม่จะ ครับลมมาแรง
ลมมาแรงจริง
ครับงาม
พิธีนี้สำเร็จหรือเปล่าถ้าลมมาเยอะก็จุดมิด
กำลังจะทำพิธีแต่ก่อนไม่มีลมเนาะ
ลม ไม่มีลมครับ
ครับไม่มีลมเลย
กำลังจะทำพิธีลมก็มาพอดี
ขั้นตอนการทำพิธีไม่นานมาก
ไม่นานไม่เกิน 10 นาทีครับ
ตอนนี้คือที่งานนี่คือปักเทียนไม่ได้เลยสิ
ลมมาเลยเอาก่อนเลยครับ แล้วงวดก่อนการจะทำพิธีเลขลอยลมลมมาเหมือนพายุเลยครับทุกคน ก็เลยไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายให้ FC ได้เห็นนะครับ
ก่อนเสียดายมาก
พลาดโอกาสทองไปนะครับ
ไม่ได้ลงคลิปเลยไม่ได้ถ่าย
ขนาดวันนี้เอากลางวันนะครับยังลมเลยครับ
ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์รอไว้ก่อนเลย
ตราบใดที่มนุษย์เรายังอยู่ในธาตุสี่เนาะ ลมนี้จะช่วย
ช่วยหายใจเรื่อยๆนะครับ
คือลม ครับเรื่อยๆครับเรายังมีลมหายใจเราต้องสู้
เป็นธรรมะด้วยนะครับทุกคน
ครับเป็นธรรมะ
เลขไม่ได้เลขไม่พอได้ธรรมะด้วยครับ ธรรมะปะปนกับ3ตัวด้วยนะครับทุกคน ครบ5เหรียญนะทุกคนครับครบแล้วนะครับ
ไปจุดธูปอีกตอนจุดเทียน
ธูปก็ต้อง
เขามาไหม
จุดติด
ถ้าไฟมาลมมักจะมาด้วย
ถ่านสุดท้ายนะครับก็คือเทียน 5เล่ม
ถ้ามีไฟลม
ครับ
จะมาด้วย
มีดินมีน้ำมีขันห้า
ขัน5ขัน8นะครับทุกคน กลวย5กับ8แล้วก็จะมีเงิน12บาทนะครับ
ค่าครู
ค่าครู12บาทนะครับ
ท่านที่ไม่เคยนี่เป็น ถือว่าเป็นบุญตาครับเลขนี้ไม่ได้ทำให้ง่ายๆครับว่า ครูบาอาจารย์เขาจะให้แบบ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นนะครับทุกคนไม่เคยเห็นนะครับ
คือไม่เคยเห็นเป็น
เพิ่งครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ
เลขลอยลมนี้เลขแบบ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับผมได้เรียนมากับครูบาอาจารย์ ครับ
และครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ให้ง่ายๆนะเลขลอยลม
ครับ
ส่วนใหญ่มีแต่ทาแป้งรูปแป้งนะง่ายๆนะครับทุกคน
ครับ
ที่ได้
กลับมาดูว่าเลขลอยลมงวดนี้ถ้าตรงปังๆนะครับเดี๋ยวจะตามให้งวดต่อไปนะเรา
เราก็ กันเนาะพี่น้อง
ฝากแชร์เลยทุกคนนะครับ
ครั้งแรกที่ได้เจอ
ฝากแชร์ไว้นะครับ
ที่อาจารย์จะ เอาเหล็กลอยลม ต่อภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ โอ้ใส่บ่ค่อยแข็งแรง
บางทีแบบดูคลิปนี้ไม่จบดูอีกคลิปหนึ่งเด้อคุณผู้ชมตัวเลขอาจจะอยู่ในคลิปหนึ่งนะครับคลิปอาจจะยาวเนาะ คลิปนี้อาจจะเป็นแค่แนะนำนะครับเลขลอยลม รอติดตามคลิปหน้านะครับ
ลื่นนิดนึง
อย่าเพิ่งออกไปไหน
อย่าเพิ่งออก